ใครที่ฝันอยากให้มีประกันรถยนต์ที่ขับรถคันไหนก็มีความคุ้มครอง วันนี้ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ ครั้งแรกในเอเชียที่ประกันภัยรถยนต์ไม่ตามรถแต่ตามคน ซื้อง่ายเพียงแค่มีใบขับขี่ใบเดียว จ่ายเบี้ยแค่หลักพัน คุ้มครองรถทุกคันที่เราขับ ไม่จำกัดอายุรถและอายุผู้ขับขี่ ไม่ต้องตรวจสภาพ ประกันตามคนชั้น 3 เพียงปีละ 2,890 บาท ถ้าเราผิด ประกันช่วยจ่ายเยียวยาคู่กรณีสูงสุดคนละ 500,000 บาท ชดใช้ทรัพย์สินให้คู่กรณีสูงสุด 1 ล้านบาท ประกันตัวผู้ขับขี่ 300,000 บาท และคนในรถของเรานะคะ หากได้รับบาดเจ็บไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดก็ตาม มีค่ารักษาพยาบาลให้ตามจริงสูงสุดคนละ 100,000 บาท หากเสียชีวิต ประกันก็จ่ายให้คนละ 100,000 บาท คุ้มครองรถทุกคันที่ใช้งานส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ หรือรถตู้ไม่เกิน 12 ที่นั่ง ยกเว้นรถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ รถยนต์สมรรถภาพสูง เช่น ซุปเปอร์คาร์หรือสปอร์ตคาร์ รวมถึงการเช่ารถขับ และรถยนต์ที่ดัดแปลงสภาพ ประกันตามคนชั้น 3 ปีละ 2,890 บาท สนใจติดต่อครูเอ๋ วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย